Everybody สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ English Fit and Firm วันนี้นะคะจะมาสาธิตคอร์ส English from Social Media และ Daily English ภาษาอังกฤษนอกตำรา คอนเทนต์ทั้งหมดมาจากโซเชียลมีเดียมาจากโลกของอินเทอร์เน็ต ใครอยากฝึกภาษาอังกฤษแบบรวบรัด ทักษะรวมเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นอ่านแปล เก็บศัพท์แต่งประโยค อย่าการสาธิตครั้งนี้มาจากคอร์สเหล่านี้นะคะ สนใจทักไลน์นี้ได้เลยค่ะ เพื่อขอดูตัวอย่างและรายละเอียดตอนนี้โปรโมชั่นสุดคุ้ม สอง คอร์สนี้รวมกันเพียง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนื้อหาไม่ซ้ำกันกับคอร์สคูณ สาม นะคะ ใครสมัครภายในสิ้นเดือนนี้แถมไปเลย Hack หนึ่ง ทวน grammar ให้ฟรีด้วย อัดเก่งภาษาอังกฤษแบบไม่ท่อง จัดไปอย่าให้พลาดค่ะ ค่ะวันนี้นะคะไปดูของ Bangkok Post นะอ่ะหัวข้อข่าวบอกว่า Bangkok to Beijing train trip gets closer as trial run starts ตรงนี้นะคะมีคำที่สำคัญที่ต้องรู้เลยแหละ นั่นคือคำว่า gets closer closer ตรงนี้แปลว่าใกล้เข้ามา คือจริงๆอ่ะมันมาจากคำว่า close นะคะที่แปลว่าใกล้ หลายคนรู้จักคำว่า close อีกความหมายคือปิดนะคะ แต่ความหมายในบริบทนี้นะคะแปลว่าใกล้เข้ามาอีกนิด ชิดเข้ามาอีกหน่อย เติม er เข้าไปเห็นไหมคะ ก็คือใกล้ขึ้นมากกว่าเดิม โปรเจกต์นี้ใกล้จะเป็นจริงแล้ว trip นะคะเป็นคำนามหลัก ดังนั้นเราก็จะแปลย้อนนะ การเดินทางโดยรถไฟจากกรุงเทพไปปักกิ่งนั้น ใกล้ความเป็นจริงเข้ามาแล้ว เพราะอะไร trial run แปลว่าทดลองนะคะณที่นี้ก็คือการทดลองวิ่งรถไฟนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เป็นการทดลองนะ ยังไม่ต้องไปขึ้น ยังไม่ต้องซื้อตั๋วเดินทาง ยังไม่มีนะคะ ยัง trial อ่ะคำศัพท์คำที่สองนะคะ ที่ต้องรู้ก็คือคำว่า trial อ่ะออกเสียง trial trial แปลว่าการทดลองนะคะ เก็บศัพท์ไปกับครูส้มนิดนึงอ่ะคราวนี้ดูข้างล่างนิดนึง Journey will take almost full day แปลว่าอะไร การเดินทางนะคะ journey แปลว่าการเดินทางนี่จะใช้เวลาเกือบทั้งวันนะเริ่มขึ้นรถไฟจากกรุงเทพตอนหกโมงเช้าไปถึงเบจิงก็เกือบหกโมงเย็นแล้ว นักเรียนต้องรู้จักแล้วนะคำว่า almost almost แปลว่าเกือบจะนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวครูส้มให้ความหมายจะได้จดตามเลยนะคะส่วนคำว่า full day ก็แปลตรงตัววันเต็มนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันต่อไปเลยจ้ะตรงนี้ข่าวมีเยอะมากแต่ครูส้มก็จะเอาพาอ่านแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวยาวเกินไป ใครอยากเรียนต่อเจอกันในคอร์สนะคะ Train travel between Bangkok and Beijing is inching closer as Thailand prepares to expand its rail network อ่ะคราวนี้คำที่เป็นกริยาก่อนอื่นจะไปหาประธานเทคนิคก็คือหากริยาก่อนนะคะประธานกริยาคืออะไรคนที่ไม่รู้เรื่องเลยเธอต้องรู้นะว่าโครงสร้างประโยคอ่ะเธอมันเป็น เอ เอส วี แบบนี้ใช่ปะคะอันนี้ถ้าเกิดเราหากริยาเจอข้างหน้ากริยาคือความเป็นไปได้ของประธานคราวนี้ครูส้มให้นักเรียน ห้า วินาทีในการหา กริยาของประโยคนี้ เฉลยกริยาคือ is inching นะคะ หน้าตาเป็นกริยา เพราะฉะนั้นแล้ว ตัวนี้คือประธาน เจาะจงลงไปประธานหลักเลยจริงๆ คือตัวไหนคะ ห้าวิค่ะ คือคำว่า train travels หรือให้เจาะคำคำเดียวเลยคือคำว่า travel ที่แปลว่าการเดินทางนะคะ ส่วนเจ้านี่เป็น adjective ดังนั้นการเดินทางโดยรถไฟระหว่างกรุงเทพปักกิ่งนั้น ใกล้เข้ามาแล้ว inch ตรงนี้แปลว่านิ้วเดียว ดังนั้นมันใกล้เข้ามากระตึบเข้ามาใกล้จะเกิดขึ้นแล้วนะแค่เอื้อมนะคะ ตรงนี้งั้นครูส้มขอเลยนะคะ อยู่แค่เอื้อมนะคะ ใกล้เข้ามาอีกแค่เอื้อม ในขณะที่ประเทศไทยนั้นเตรียมตัวเตรียมตัวที่จะขยายนะคะ expand แปลว่าขยาย ขยายอะไร network ทางรถไฟ network ก็คือ connection นั่นแหละค่ะ เครือข่ายทางรถไฟ คำว่า rail แปลว่า train มีความหมายเหมือนกัน อันนี้ฝึกออกเสียงเอาความคล่องนะคะ พร้อมครูนะ สาม สี่ Train travel between Bangkok and Beijing is inching closer as Thailand prepares to expand its rail network. เน้นๆเลยคือคำว่า travel คำว่า inching closer prepare expand rail อ่ะ ให้กด pause ไว้ เพราะครูส้มจะพาอ่านและแปลนะคะ สาม สี่ Thailand will run trial service between Bangkok and Laos capital of Vientiane between July thirteenth and fourteenth, according to the State Railway of Thailand. When up and running, the new link will improve transport between the two countries and China. ใครบอก เอกราช เขาเป็นใคร An official at the railway agency said in a statement. ตรงนี้ประโยคแรกคุณต้องเก็บให้เป็นประโยคนะคะ ซึ่งประโยคแรกอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ Thailand run ตรงนี้ก็คือดำเนินนะคะ คุณอย่าไปแปลว่าวิ่งอย่างเดียวนะ ดังนั้นคุณก็จะแปลแบบงงๆนะคะ ดำเนินการอะไร trial service เปิดให้บริการจริงหรือเปล่า เป็นการบริการทดลองนะคะ trial แปลว่า try นั่นแหละค่ะ การลอง ดังนั้นก็แปลว่าประเทศไทยจะมีการดำเนินการทดลองโปรเจกต์นี้ระหว่างกรุงเทพและลาวนะคะ ช่วงวันไหน เดือนกรกฎาคมที่ สิบสาม และก็ สิบสี่ ตามที่องค์การรถไฟแห่งประเทศไทยได้กล่าวไว้ เมื่อถึงตอนที่มัน run จริง ๆ แล้ว up and running เป็นวลีนะคะ up and running ก็คือช่วงที่เดินงานหรือฟังก์ชันจริง ๆ แล้ว ในช่วงที่ให้บริการจริง ๆ แล้ว New link แปลว่าการเชื่อมต่อแห่งใหม่ครั้งนี้ ก็คือเส้นทางใหม่ครั้งนี้จะทำให้ดีขึ้น improve แปลว่าทำให้ดีขึ้นทำอะไรให้ดีขึ้น การเดินทางระหว่างประเทศลาวและไทยนะฮะก็คือ two countries ไทยแล้วก็ลาว แล้วก็ยังมี China มาด้วย คุณเอกราชได้กล่าวเอาไว้ แบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าระยะทางเนี่ยกี่กิโลเมตร เดี๋ยวให้เป็นการบ้านไปฝึกอ่านแปลเองนะ นี้เป็นสิ่งที่น่าอ่านมากเลย เพราะมีศัพท์เยอะแยะ มีโครงสร้างประโยคที่อยากจะให้ไปแกะอ่านเองนะคะ ไปแปลแล้วมารับได้ แล้วก็เจอชีตรวมถึงสรุปคำศัพท์ และการบ้านแต่งประโยคจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษฝึกคิดอิง ต้องคอร์สสองคอร์สเนี้ยคอนเทนต์ยาก แต่นำมาสอนให้มันง่าย แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่เครียดนะคะทำได้จริง แล้วคุณก็จะได้ฝึกคิดภาษาอังกฤษไปด้วย เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบอ่าน หรือคนที่ชอบคือฟังออกบ้าง แต่เวลาจะตอบโต้เราไม่ได้ เพราะคอร์สนี้ฝึกแต่งประโยคไปในตัวนะคะสำหรับคนที่อยากจะสนทนา topic ที่มันมีเนื้อหายากขึ้น จัดไปเลยค่ะ สมัครให้ทันเดือนนี้นะคะ เอา สอง คอร์สมาตุ้มรวมกัน เหมาเป็นคอร์สใหญ่ฟาดไปเลยค่ะ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะ และเป็นคอร์สที่เรียนได้ตลอดชีพเด้อจ้ะเด้อเอาล่ะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ มิ้นบวกบวกบวกบอกครูส้มทีค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ